ที่ทำงานอยู่ใกล้ๆค่ะไปเดินมาค่ะ
ค่ะ ส่วนตัวคุณมดดำเนี่ยในเส้นทางการเมืองมีโอกาสจะได้เห็นไหมคะ
โอ้ ศูนย์ฮะ
เป็นศูนย์เลยเหรอคะ
ฮะ
ตอนนี้มีกระแสข่าวอย่างคุณพ่อเองก็มีข่าวว่าจะมาเพื่อไทยจนถึงขนาดนี้ก็ยังมีข่าวอยู่ อันนี้
ก็
<laughs> มีข้อเท็จจริงยังไงพอจะชี้แจงได้บ้างไหมคะ
ให้น้องให้น้องมาก่อนอย่างที่บอกว่า ด้วยความที่สนิทกับป้าแจงอยู่แล้วนะฮะเหมือนกับว่าเราก็เป็นลูกของป้าแจงคนหนึ่งแหละ แล้วก็คนนี้ก็นี่ก็น้องน้องที่สนิทคนหนึ่งแล้วก็นี่คือน้องน้องแท้ๆที่ แม่เดียวกันก็เอามาส่งที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยแหละฮะ
ก็คือมามาให้กำลังใจนะคะ
จ๋า มาให้กำลังใจ
มาให้กำลังใจแต่โอกาสเป็นศูนย์เลยนะคะคุณมดดำในเส้นทางการเมือง เอฟ ซี ที่สนใจและอยากสนับสนุนก็ไม่มีโอกาสได้เห็นนะคะ
ยังมีความสุขกับงานปัจจุบันนี้อยู่ครับ
แล้วโอกาสที่คุณพ่อจะย้ายมาร่วมงานกับเพื่อไทยนี่เมื่อไหร่คะ
เดี๋ยวมาส่งเองฮะ
อ่า
แต่มาแน่ใช่ไหมครับ
จะเป็นช่วงช่วงช่วงวันไหนครับ
ให้น้องตอบดีกว่าไหม
เอามดเล็กก็ได้ คุณพ่อมาแน่ใช่ไหมครับ
อันนั้นก็เดี๋ยวต้องรอคุณพ่ออีกที ก็คงต้องมาพร้อมมดดำ
นะฮะ
พี่พี่มนต์เลยฮะเรื่องเรื่องการเมืองคุณพ่อได้มีการอ่าบอกหรืออะไรบ้างไหมฮะเรื่องการเมืองให้ให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คำแนะนำคือตัวหมายถึงแนะนำเรื่องการการเดินทางการเมืองเหรอครับพอดีตัวส่วนตัวผมเนี่ยครับเป็นสจมาสิบปีสิบกว่าปีแล้วครับเป็นสามสมัยแล้วครับก็อยู่พื้นที่อะไรมาก็ได้เรียนรู้อะไรของด้วยตัวเองโดยคุณพ่อก็ได้สอนด้วยครับก็บางอย่าง ก็เลยวันนี้ก็เลยมาได้มาเป็นทางการทางเดินของผมเอง
จ๋า ก็ฝากน้องสองคนด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆครับ
แต่ในอนาคตก็ไม่ปฏิเสธใช่ไหมฮะถ้าจะมาร่วมงานทางการเมืองในอนาคตไม่ปฏิเสธใช่ไหม
ฮะ ยังมีความสุขอยู่อ่ะก็ยังทำอาชีพเดียวกับพวกคุณนั่นแหละ ยังมีความสุขกับการทำงานอยู่
ที่ผ่านมาแปดริ้วเป็นของพลังประชารัฐอย่างคุณพ่ออย่างเงี้ยมั่นใจไหมว่าถ้ามาเพื่อไทยเพื่อไทยน่าจะได้แปดริ้วในครั้งนี้
โอกาสน่าจะมีไม่ได้โอกาสก็มี ไม่ผมไม่รู้มากเลยตรงนี้
น่าจะให้พี่เปิ้ลกับพี่โก้เป็นคนตอบมากกว่าฮะเป็นยังไง
ใช่
มดเล็กก็ยังเด็กอยู่ที่จะตอบว่าจะชนะหรือไม่ชนะก็อยู่ที่พ่อแม่พี่น้องแล้วกัน กาญจนบุรีก็ถือว่าสดๆใหม่ๆจริงๆเลยฮะ
โอเคค่ะ
ให้กำลังใจแบบนี้ในในการลงพื้นที่หาเสียงก็น่าจะเห็นคุณมดดำลงไปช่วยด้วยใช่ไหมคะ
ช่วยได้ไหมอ่ะ ก็ ขนาดโพสไอจีเยอะๆไม่รู้ว่ากดกดเขาได้หรือเปล่าอ่ะแต่ถ้าไปก็อยู่ในฐานะพี่นะฮะ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ